สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับผมแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอที ครับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีนะครับผม ปิดคอมเมนต์นะครับผมของ ไอ จี หรือ Instagram ของเรานะครับผมที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ก็คือนะครับถ้าเราเล่น ไอ จี นะครับเราโพสต์อะไรลงไปนะครับแล้วมีผู้อื่นนะครับที่ไม่ใช่เพื่อนนะครับหรือไม่ใช่ผู้ติดตามของเราหรือเราติดตามเขา มาคอมเมนต์นะครับ คราวนี้ มันก็เลยทำให้ไม่เป็นส่วนตัวนะครับเราไม่อยากให้คนที่ไม่ใช่เพื่อนมาคอมเมนต์นะครับวิธีตั้งค่านะครับไม่ยากเลยก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่หน้าโปรไฟล์ ไอ จี ของเราแบบนี้นะครับแล้วก็ไปที่มุมบนนะครับเป็นขีดสามขีดนะครับขวามือให้เราคลิกเข้าไปหลังจากนั้นมาที่การตั้งค่าครับผม มาที่ความเป็นส่วนตัวครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาที่ความคิดเห็นเห็นไหมครับตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเลย อ่าแล้วก็ให้คุณผู้ชมมาที่อนุญาตความคิดเห็นจากนะครับผมตรงนี้ ในที่นี้นะครับค่า default หรือค่าเริ่มต้นของ Instagram หรือ ไอ จี ของเราอ่ะเขาขึ้นมาแบบทุกคนเห็นไหมติ๊กถูกเนี้ยแต่เขามีสามตัวเลือกอีกนะครับก็คือคนที่คุณติดตามและผู้ติดตามของคุณ คนที่คุณติดตาม หรือ อันที่สามผู้ติดตามของคุณ อ่า นะครับขอให้มีแบบนี้นะครับให้มีอยู่สี่ตัวเลือกนะครับก็คือตัวเลือกแรกก็คือทุกคนก็คือเป็นสาธารณะใครก็ทุกคนเลยครับมีสิทธิ์ที่จะมาคอมเมนต์ อันที่สองก็คือคนที่คุณติดตามและผู้ติดตามของคุณ นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเราไปติดตามเขาแล้วผู้ติดตามที่เขาติดตามเราเขาก็มีสิทธิ์ นะครับผมมาคอมเมนต์ได้อันนี้ก็ยังไม่เป็นส่วนตัวเท่าไหร่ มาอันที่สามครับคนที่คุณติดตามอันนี้ก็คือถ้าเราไปติดตามใครคนที่ติดตามเราอะสามารถคอมเมนต์ได้ นะครับมาอันสุดท้ายครับผู้ติดตามของคุณนะครับก็คือคนที่ เขามาติดตามเรานะครับ เขาก็สามารถคอมเมนต์ได้ ในที่นี้นะครับผมแนะนำให้เป็นคนที่ เราติดตามนะครับก็คือคนที่เราไปติดตามเขาหรือเขาอาจจะติดตามเราก็ได้นะครับ ก็ สามารถมาคอมเมนต์ได้ นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเป็นการ นะครับ ปิดคอมเมนต์ที่เป็นสาธารณะนะครับมาเลือกสามหมวดหมู่นี้ก็ได้ครับ อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็นคนที่คุณติดตามเนาะก็คือเราติดตามเขาหรือเขามาติดตามเรา นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ก็อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ให้เลือกสามตัวเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เป็นการปิดนะครับผม บัญชีที่ ตั้งเป็นทุกคนนะครับ หรือเป็นสาธารณะนั่นเองทุกคนนะก็คืออนุญาตความคิดเห็น ถ้าเราตั้งเป็นทุกคนคือใครก็ได้มาคอมเมนต์นะครับ ก็มาคนที่ไม่รู้จักหรือ คนที่มาก่อกวนก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่คุณติดตาม นะครับ คนที่มาติดตามเราก็ไม่สามารถคอมเมนต์ได้ มีแต่คนที่เราติดตามอะแล้วเขามาคอมเมนต์เราอะได้อันนั้นนะครับผม ก็ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับมาปิด ความคิดเห็นของ ไอ จี หรือ Instagram นะครับผม ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ถ้าคุณผู้ชมติดปัญหาอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ก็ ถ้าผมทราบผมก็จะมาบอกเลย ถ้ายังไม่ทราบขอหาข้อมูลก่อนนะครับผมเพื่อที่จะมาบอกคุณผู้ชมนะครับ เพื่อช่วยแก้ปัญหา นะครับผมโอเคนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ